เป็นคลาสที่วิเศษมากๆเลยนะคะเป็นคลาสที่โค้ชมาบอกเคล็ดลับทุกอย่างบอกเก้าต่อเก้าเลย ว่าในการจะทำเงิน สร้างเงินจาก YouTube เนี่ยท่านควรจะทำอย่างไรนะคะท่านก็มีวิธีการเทคนิคอะไรต่างๆที่มาบอกเรานะแม้กระทั่งเช่นเพลย์ลิสต์ การสร้างหนังสือเสียง การทำพอดแคสต์ การ แยก แยกประเภทช่องต่างๆแล้วก็การทำปก คลิปนะปกคลิปของ YouTube การสร้างเงินการ สร้างยอดวิวการดูยอดวิว หลายอย่างทุกอย่างเรียกว่าครบเครื่องอยู่ที่นี่นะคะใครที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะคะก็มาเรียนที่นี่เลยไม่ต้องไปเรียนที่ไหนอีกแล้วเพราะว่าที่นี่ที่เดียวเท่านั้นที่สามารถจะบอกเคล็ดลับบอกเทคนิคแล้วก็สร้างรายได้จาก YouTube ได้ไงเพราะว่าโค้ชโอป้าเป็นคนที่สำเร็จแล้วแล้วก็ตกผลึกด้วยตัวเองด้วยใช้ระยะเวลาไม่นานเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นท่านก็สร้างรายได้แล้วก็ท่านก็ได้มาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเรียกว่าช่วงนี้นะท่านสบายเลยใช้จ่ายในบ้านหรือเที่ยวหรือพาคุณแม่เที่ยวหรือเงินให้คุณแม่ จาก YouTube นี่แหละแล้วเงินส่วนอื่นๆท่านก็เป็นเงินเหลือเก็บแล้วท่านได้เงินเพิ่มอีกก้อนหนึ่งจาก YouTube โดยที่ท่านน่ะทุ่มเทเอาใจใส่แล้วก็ ทำเพื่อให้ ผู้ชมได้คอนเทนต์ดีๆให้คนที่มาชม YouTube หรือมาเรียนรู้สามารถที่จะนำความรู้ต่างๆใน YouTube ที่ท่านสร้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนังสือเสียงไม่ว่าจะเป็นการโปรแกรมจิตไม่ว่าจะเป็น เอ็น แอล พี ไม่ว่าจะเป็น Marketing Neuro Marketing การตลาดทุกเรื่องแม้กระทั่งการอ่านหนังสือ ทุกอย่างนะแล้วก็แม้กระทั่งการพาไปทานไปช็อปไปชิมหรือไปทานอาหารอร่อยๆมีทุกรสค่ะเพราะฉะนั้นเข้ามาเรียนเลยนะคะท่านมีทั้งคอร์ส ลงเงินกับคอร์สฟรีขนาดคอร์สฟรีท่านยังให้เต็มที่แล้วคอร์สเสียเงินจะขนาดไหนนะคะท่านก็จะบอกเคล็ดลับวิธีแล้วท่านจะก้าวก้าวไปสร้างรายได้จาก YouTube โดยที่ไม่จะต้องลองผิดลองถูกสเปะสปะเสียเวลานะคะหลงทางเสียเวลานะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง ไม่ไม่ไปหลงตรงนี้ก็เรียกหลงทางเสียเวลา